สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี ผมกลับมาเมืองไทยแล้ว เย่
สวัสดีครับ
อ๋อผมไปสตูล อีกอีกนิดนึงก็ไปมาเลเซีย
น้องเปิ้ลอยู่ไหมครับ
อ่า ไม่อยู่ครับ
ยังไม่หลับใช่ไหมจ๊ะ
ไม่รู้
วันนี้มาทำอะไร
เออมาทำอะไรวะ
วันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ หูฟังนะครับ
อือฮึ
จากแบรนด์ Koss แบรนด์เก่าแก่เลย
คอสที่แปลว่า
รถโตโยต้า
เอ้ยเขาจ่ายเขาจ่ายเงินเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถ้าอยากให้ผมทำรายการโตโยต้าคอสดีๆ ก็จ้างผมนะครับ
อ่าโอเคแต่วันนี้เอาเอา Koss แบบหูฟังไปก่อน
อ๋อ โอเค
ครับผมแบรนด์ Koss แบรนด์จากประเทศ
ญี่ปุ่น
เอาใหม่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
แบรนด์จากประเทศ
เยอรมัน
ไม่ใช่
เย็ดเค
แบรนด์จากประเทศ
อังกฤษ
ไม่ใช่
อีกแล้วเหรอ
อีกนิดเดียวใกล้ๆ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมขอก่อนทวีปอะไร
ครับ อเมริกา
ก็อเมริกาเนี่ย
เด้อถูกต้อง
<laughs> จบ
แบรนด์ Koss จากอเมริกานะครับที่เรามาวันนี้เนี่ยจะเป็นหูฟังรุ่นเล็ก
รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กสามรุ่นด้วยกัน
อ่าแต่
นะครับ
แต่ผม ขอขออนุญาตท่านประธานนิดนึง
ครับ
อ่า เรารีวิวหูฟังใช่ไหม
ครับ
แต่โพยของท่านประธานเนี่ย หน้าเจดาใหญ่มากเลยตอนนี้
ไม่ใช่นะโอเคแต่แคปไว้
โอเค
insert
อ๋อ โอเค
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู
อ่า
รุ่นหูฟังกัน
อ่า
วันนี้เราจะมีรุ่น
เราเราบอกก่อนไหมว่า อ่า product สามตัวเนี้ยเราได้มาจากไหน
ซื้อมาครับผม
อ๋อเขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้สนับสนุนเราเลย
เราไม่มีสปอนเซอร์ ไม่สนับสนุนอยู่แล้วช่องเรา
แต่เราสนับสนุนเขา
สนับสนุนตัวเอง สนับสนุนช่องนะครับอ่า
ถ้าอยากให้เขาจ้างผมอ่ะ ก็ให้เขาจ้างผมนะครับ
อ่าแล้วหลังจากรีวิวนี้ปล่อยไปสามรุ่นนี้ก็จะมียอดขายเพิ่มขึ้น
ไม่
หรือเปล่าไม่มีคนซื้อ
ไม่รู้
มากกว่าเดิมนะครับ
อ่าฮะ
ก็จะมีสามรุ่นนะครับก็คือได้แก่
อ่าฮะ
Koss เค อี ห้า
คือตัวซ้ายเหรอ
ตัวซ้ายนะครับเป็น earbud รุ่นเล็กสุดนะครับแล้วก็จะมี
อ่า
Koss KEB เก้า ไอ นะครับ
คืออันกลาง
อันกลางนะ
อือฮึ
แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวใหญ่สุดนะครับก็คือ Koss Plug
อ่า
นี่ นะครับก็คือริมขวานะครับผมขวาของผมซ้ายของท่านผู้ชม นะสามตัวนะครับผมที่สั่งมารีวิวเนี่ยคือ ปกติเราหูฟังรุ่น Koss เนี่ยจะ นิยมกันมากนะครับในรุ่นของ เค เอส ซี สามสิบห้า กับ Koss Porta Pro นะครับอันนี้คือ Koss Porta Pro ต้องให้น้าดีมดูก่อนนะครับเรื่องเรื่องตัวหูฟังเนาะซึ่งราคา
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นี่หมายถึงว่าปีที่ผลิตนะคุณเกิดหรือยัง
ยัง
ยังเลยเห็นไหม เก่าแก่ขายจนถึงวันนี้แสดงว่าของมันต้องดีจริง
ไม่ใช่ราคา
ก็ราคานั่นแหละแต่ว่าเขาตั้งราคานี้เพราะว่าผลิตปีนี้ไง
อ๋อ
เอออันนี้เรื่องเรื่องจริงนะเนี่ย
เอาถ้างั้นไอ ไอตัวรุ่นเล็กที่ร้อยเก้าเก้านี่ตั้งปีขายตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาเพิ่งมา
อ๋อ
แล้วก็รุ่นนี้นะครับ Koss เค ซี สามสิบห้า ตัวนี้รุ่นแรกนะครับที่ร้านมั่นคงเนี่ยได้เอาเข้ามาขาย
อือฮึ
นะครับก็เป็นแบรนด์แรกที่ผมเริ่มดู ร้านมั่นคงแล้วก็ทำให้เสียตังค์กับหูฟังมาจนถึงทุกวันนี้
อ่าฮะ
อืมแต่ผมยังไม่เคยลองนะเอ้ยยังไม่เคยใช้นะ เค สี่ สาม ห้า ราคาแพงไป <laughs> ก็เลยสั่งรุ่นเล็กของแบรนด์นี้มาลองก่อนว่าให้ดูว่าน้ำเสียงเป็นยังไงแต่ Koss Porta Pro เคยเคยลองฟังละเคยลองฟังละอืม
หลายรอบแล้ว
driver เดียวกันเพียงแต่ว่ารูปร่างต่างกัน
อ่า
driver เหมือนกันเลย นะครับรูปร่างต่างกัน
แต่ราคาก็ต่างกันนะ
อืม ราคาก็ต่างกันอืมใช่ใช่ก็เดี๋ยวมาดูว่ารุ่นเล็กเนี่ยจะดีเหมือนรุ่นพี่ไหม ซึ่งผมก็บอกไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้ฟังรุ่นพี่ แต่เราจะมาบอกว่าควรซื้อไม่ซื้อยังไงแต่ละรุ่นเอกลักษณ์เป็นยังไงนะครับแล้วก็ อ่า โทนเสียงแนวเสียงลักษณะการใช้งานมียังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันไปเป็นรุ่นๆเริ่มจากตัวเล็กก่อน
อ่าฮะ อ่าตัวเล็กก่อนตัวเล็ก
ตัวเล็กก่อนนะฮะอ่ะคุณลองถือให้ท่านผู้ชมผมถือยืดไกล
ก็ถือให้ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
ขาวจั๊วะนะฮะเพราะว่าตอนนี้แสง ambient จากข้างนอกมันมานะฮะไม่เป็นไรก็จินตนาการว่าอย่างนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรก็
เอาไงดีวะ
ก็เดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมไปดูในเองนะแต่ผมแกะให้ดูเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูแล้วกัน
โอเค
โอเค
หน้าตาหูฟังก็จะดูบ้านๆเหมือนหูฟังแถมมือถือนะฮะ
ครับผม
โอ้แต่สายแม่งยาวมากเลยนะ
หนึ่งจุดสอง เมตร
เจ็ดเค
หนึ่งจุดสอง เมตรตาม ใบคู่มือนะครับ
โอ้ยาวมาก
ตัวนี้เป็นลักษณะของ earbud earbud คือ ไม่ไม่มีจุก ไม่มีจุกซิลิโคน
อือฮึ
ก็คือเป็นแปะๆไว้กับหูเฉยๆนะครับเสียงสามารถลอดได้แล้วก็ไม่ได้กันเสียงภายนอก เนาะหาสามารถหาอาจุอะไรนะฟองน้ำมาหุ้มได้แต่ตัวที่มันให้มาเนี่ยก็คือเปลือยๆเลยไม่มีฟองน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้าดีมลองฟังรุ่นนี้ดูนะครับแล้วก็
อ่า
ลองให้พิจารณาแนวเสียงดูแล้วกัน
อันนี้เราไม่ได้โกหกท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่าเราเสียบกันสดๆแล้วให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะฮะว่าเป็นยังไง
อ่า ครับผมมา เลือกเอาเลยฮะ ผมจะเอาแอปอะไร
เอาเอาแอปอะไรก็ได้แอปหนึ่งที่เป็นแอปกลางเพื่อเราจะได้แบบเพลงเดียวไปเลย
โอเค YouTube Music นะฮะ
เปิดเพลงไอดอลดิ ไอดอลยูอาโซบินะ
แอนดอนโยซาบิล่ะนั่นเลย
เกิดใหม่ทั้งทีเป็นต้อย
<laughs> ไอ้บ้า อ่ะ มาแล้วครับ ดังไป ฮัลโหล ไปไหนนะ <laughs> นาดีมฟังนานจริงๆ
โอเค
เปลี่ยนเพลงไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เอ้าจะได้รู้หลายๆแนว
แค่นี้ โอ้แค่แค่นี้ก็ ก็พอจะพิสูจน์ได้แล้ว
อืม เป็นไงบ้างตัวนี้
แบน
แบน เสียงไม่ค่อยมีเบสไม่ค่อยมี
โอ้มันเหมือนอยู่ในปี๊บอ่ะ
<laughs> ในปี๊บ
เออ นี่นี่นี่ถ้าวัยรุ่นเจ็ดศูนย์น่าจะชอบนะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ Koss เค อี ห้า นะครับรุ่นนี้เดี๋ยวเราดู ด้วยกันไปเลยเนาะ
มัน
แนวเสียงนี่เขาไม่ได้เหมือนจะไม่ได้บอกไว้นะ
มันแบนมากเลยอ่ะ ไม่มีมิติเลยอ่ะ
เบสค่อนข้างน้อยใช่ไหม
มันมันน้อยแล้วก็เสียงคนร้องเสียงดนตรีแม่งขับไม่ไม่รู้เรื่องอ่ะ ตีกันไปหมดเลย
แต่ผมขอลองฟังหน่อยสิ
เอาสิ
นี่ยังไม่ได้ burn เลยนะ รุ่นนี้นะฮะจุดเด่นของการแยกซ้ายขวาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ อยู่ในตัว body นะครับ
อืมใช่แค่แค่เห็นแทงรูด้านซ้ายขวานี่ก็ชัดแล้วล่ะ
อยู่อยู่ในตัว body ถ้าสมมุติว่าเราเอาหา ฟองน้ำมาหุ้มเนี่ย เราจะแยกซ้ายขวาไม่ได้ แต่ body เราสามารถดูได้ว่าแหลมมันจะไปข้างหน้าอย่างนี้
ไม่อ่าถูก
อ่า ฟังบ้าง
เดี๋ยวก็รู้
เพลงนี้แหละ อืมโอเค
เป็นไงบ้างฮะคุณดาว
เรียบร้อยครับเป็นแหลมสไตล์แห้ง
<laughs> แบนอะ
เออมัน มันแบนมัน
ไรมิติ อ๋อนี่ไงเขามีสเปคอยู่นี่ไง
เดี๋ยวคุณดูสเปคของหูฟังก่อนนะครับ
เออ
สเปคตัวนี้เนี่ยก็คือ สิบหกโอห์มขับไม่ยากแสดงว่าออกหมดแล้วแหละเมื่อกี้ มีเรามีแดกด้วยไง
ออกออกแบบแห้งอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
อืม
แล้วดูเรื่อง sensitive เสียงมันเท่าไหร่วะหกสิบถึง
อุ้ยเก้าสิบหกว่ะ sensitivity ใช่ไหม
นี่ดิ อันนี้คือพลังขับไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หกสิบถึงสองหมื่นใช่เออใช่ใช่สม หกสิบถึงสองหมื่นก็ทั่วไป นะครับแต่ปกติมันจะเป็นเท่าไหร่นะยี่สิบถึงสองหมื่นใช่ไหม ก็ไม่ต่ำเท่าไหร่
แต่นี่คือค่าความดังมั้ง
อันนี้คือค่า sensitivity sensitivity เก้าสิบหก ก็ถือว่าน้อยนะ แสดงว่า สิบหก โอห์มก็จริงแต่ sensitivity เก้าสิบหก นี่อาจจะต้องเร่งเร่งดังหน่อยมันถึงจะออกนะครับ อืม ก็ผมว่าเดี๋ยวต้องรุ่นนี้นะ เสียงมันแห้งนะ ต้องหา โฟมโฟมมาใส่นะครับ
อ๋อนึกว่าหากำกิ๊กเพียวให้มันอม
เรามีความคาดหวังกับรุ่นนี้นะ
จริงเหรอ แค่เห็นหน้าตาไม่ค่อยอยากคาดหวังแล้วอะ
เฮ้ย
มันมันคือหูฟังยุคเจ็ดศูนย์แล้วกัน
อ่ะ
นี่ผมต้อง
ตอนแรกอ่ะจะสั่งรุ่นนี้มาจะสั่งมาหมดเนี่ยแต่ว่ารุ่นนี้มันหมดก็เลยไม่ได้สั่ง เราคาดหวังกับรุ่นนี้มากนะครับ
ถ้างั้นผมต้องฟังใหม่ก็ได้
ลองฟังดู อ่ะฟังนี่เลยคิ้วปิด อย่างที่บอกนะครับเวลาถ้าเราใส่ฟองน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้ซ้ายขวาเราต้อง mark เองหรือไม่เราก็ต้องดู สรีระของหูฟังให้แหลมไปข้างหน้า
เดี๋ยวนะ ไม่เดี๋ยว
ไอดอลอีกแล้วไอดอลอีกแล้ว
เออ
แต่นี้ชอบฟังเพลงไอดอลแล้วเนี่ย
ไม่ กูไม่เพราะเราฟังเพลงนี้ไปแล้วไง
อ๋อเราจะเทียบเพลงเดิม
เออ
อ่า ต่างไหม
นิดเดียว
<laughs> ทีเดียว
แต่ก็แต่ก็เหมือนอยู่ในปี๊บเหมือนเดิม
ในปี๊บ
แต่ถามว่ามันมีมิติขึ้นไหมมันมีมันนิดนึง
แสดงว่ารุ่นนี้ฟังแนวนี้ไม่ work
ก็ไม่รู้สิ
ต้องฟังแบบที่มันไม่
ไม่ถ้างั้นแสดงว่าหูฟังตัวนี้เอาเป็นว่ามันไม่ใช่ overall ดีกว่าถ้างั้นนะ
มาไม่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  overall
อ่า
ใช่ใช่ใช่ฟังแบบแนวมีเบสไม่ค่อย work เท่าไหร่แทบไม่ไม่ work เลย
แต่ถ้าแบบอยากฟังเสียงคนร้อง
อืม
pure อ่ะที่แบบไม่มีดนตรีเยอะ
เฮ้ยผมว่าเสียงร้องมันชัดนะมันไม่คลุมเครือนะ
อ่าใช่ก็คือก็คือว่าง่ายห้ามมีห้ามมีเครื่องดนตรีเยอะชิ้น
อืม อืมใช่
ฟังฟังแบบ folk song อะไรเงี้ยโอเค
อืมอืมแต่เสียงก็ไม่ธรรมชาติตามราคาของมันแหละ
อ่า
นะครับแต่ว่าเสียงพูดเสียงกลางชัดนะ
อืม
เสียงแหลมอะไรก็โอเคนะครับแต่เสียงเบสไม่มี <laughs> มีแหละแต่ว่ามันแทบจะสัมผัสได้ยากมาก
อ่าฮะ
น้อยกว่า พี เค ทู ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ นะครับผม โอเค
อ่าฮะ
ตัวนี้ราคา
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็ถ้าจะเอาฟื้นฟังพอดแคสต์ ก็ย่อมได้
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า อยากจะฟังได้เบสมากขึ้นคุณก็ต้องไปลองหารุ่นอื่นดู
อ่า
อ่าคุณแกะออกมาแล้วนะครับรุ่นนี้
เพราะเพราะใจผมไปอยู่ที่สีชมพูอยู่แล้วฮะ
รุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่น Koss KEB เก้า ไอ นะครับ
ก็ยังคงความยาวเหมือนเดิม
ยาวยาวเหมือนเดิมนะครับ เออ
ก็ยาวจริง
รุ่นนี้มีหลายสีมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
อ่านั่นไงนั่นไง
อ่า
มีขาวขาว
ขาวดำ
ครามเทาแล้วก็ชมพู
ใช่ ขาวดำขาวชมพูผมเลือกสีชมพูมานะฮะ
อ่าเสียบไป
โอเค
เหมือนเดิม
รุ่นนี้เป็นหูฟังลักษณะของ in ear
อือฮึ
ก็คือมีจุกซิลิโคนแล้วก็ในชุดเนี่ยจะมีซิลิโคนที่ขนาดเท่ากันไหมลองดูดิ เท่ากัน
อ่าไม่เล็กกว่า
อันไหนเล็กกว่า
อันนี้เล็กกว่าแต่อันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้เล็กใช่ไหมอันนี้ใหญ่ใช่ไหม กูว่าอันนี้ใหญ่ไปต้องเปลี่ยน
เฮ้ยเราก็ใช้แบบเดิมๆเข้าไปก่อนเนี่ย
เอาเดิมๆก่อนได้แต่แต่ลองละใหญ่
ไม่เป็นไรยัดไปเถอะ
โอเคนะ อันนี้ใหญ่ <laughs> อันที่เติมเติมมาใหญ่นะฮะแสดงว่าเขาของอเมริกาไงคนหูอเมริกาคนหูใหญ่
อ๋อ
รูใหญ่
อ่าแต่ปกติปกติพวก in-ear in-ear เนี่ยมันจะให้มาสามระดับไม่ใช่เหรอแต่นี่ให้มาสอง
ใช่แต่นี่ ให้แค่นี้แหละ
แม่งกักว่ะ
กักที อ่ะไม่เป็นไร
นี่นี่นี่ถือว่าแย่นะกับราคาที่ให้มาคุณกักหูฟังไปไซส์หนึ่ง
เฮ้ยราคาเท่าไหร่เอง ตัวนี้
สามร้อยเก้าสิบเก้าโอ้กักกัก
สามร้อยเก้าเก้า กัก <laughs> โอ้กัก ตอนนี้มี Control Talk นะครับ
ก็ก็ ก็จะทำให้ง่ายต่อการรู้ว่าอ่า
Control Talk ตัวนี้อยู่ข้างซ้าย
เอาไม่ใช่ขวา
ไหนดูดิ
ปกติ control clock มันต้องอยู่ขวาไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่ตัวไม่เหมือนกันหรอกจำเป็นตัวเอา
เอาเหรอ อ่า left อ่าจริงด้วยว่ะ
อ่ะอันนี้อยู่ซ้าย
โอ้แม่งใหญ่จริงแต่แน่นแน่นสากไม่เปลี่ยน
อ่ะ เปลี่ยนไหม เอานี่เลยนะ
เออเพลงเดิม
อ่ะฟังเพลงเดิมครับไอดอล
หูกูจะแตกไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตกแตกแตกอ่ะประมาณนี้ อ่ะ
อ๋อออก
ให้นาดีมเข้าสู่ภวังค์ก่อนนะฮะ
อันนี้ฟังรู้เรื่องกว่าเมื่อกี้
ฟังรู้เรื่องหมายถึงว่ามีเบสมากขึ้น
มีเบสมากขึ้นมีดนตรีที่มากขึ้นแต่ประเด็นคือแหลมไม่ค่อยออก
แหลมไม่ค่อยออก โอเค นุ่มไหมนุ่มไหม
หมายถึงว่าโทนเสียงเหรอ
อืม
อ๋อยังอึมๆอยู่
ผมว่ามันรุ่นนี้นะเท่าที่ฟังนะ มันจะเป็นกลางๆเลย เพราะว่าฟังได้ทุกแนวอ่ะ
อ่าแต่มันก็แต่มันก็ยังอึมๆอยู่นะ
จะฟังอะไรก็ได้อ่ะ อืมอืม อืมเพราะว่าไม่ได้เบไม่ได้ burn
อ๋อเหรอ
อืม ยังไม่พ้น burn แต่ว่าตัวเนี้ย burn มาแล้วประมาณสิบชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยฟัง
อ่าฮะ
นะฮะตัวเนี้ยเบสดีแหละนะครับแต่ว่าก็อึมครึมแล้วก็แหลมไปไม่สุด ก็ตามราคานะครับแหลมไม่เยอะแต่รายละเอียดมันเห็นนะครับแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนมากนักมาดูอ่าสิบหกโอห์มแล้วก็ sensitivity หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแสดงว่าออกง่ายกว่าตัวนั้น นะครับแต่ว่าเรามาเทียบเราไม่เทียบกันหรอกนะครับระหว่างอ่า in-ear กับ earbud เนี่ยเราไม่เทียบกัน
เราแค่บอก character ดีกว่า
ใช่สายยาว หนึ่งจุดสอง เมตรเหมือนเดิม
ก็ยาวจริงอะ
นะครับแล้วก็ Control Talk คุณรู้ไหมว่าการกด Control Talk สอง สองทีไปไหน
พกเพลกับ pause ป่ะ
ไม่
ก็มันก็เป็นเรื่องปกติของหูฟัง mobile อยู่แล้ว
สามที
อ่าเปลี่ยนเพลง
กลับมาเพลงเดิม
อ่า
นี่อ่าแล้วถ้าทีเดียว
ใช่ไง ทีเดียวกดค้างเป็น Siri มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า Siri มาป่ะมาป่ะลองนะ
มึงได้ตั้งหรือยังอะ
ไม่ได้ตั้ง
<laughs> แล้วมันจะมาให้มึงไหมล่ะ
ดิ
ไอ้บ้า
เราไม่ได้ใช้ Siri อ่ะเอาเป็นว่าตัวนี้มี Control Talk เพิ่มมาให้
อ่าเพิ่มความสนุก
ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับผมโทนเสียงก็เพลงร็อกนะครับแล้วก็ด้วยรูปทรงเนี่ยนะครับรูปรูปทรงเนี่ยมันจะเป็นงุ้มไปข้างหน้าทำให้ใส่เข้ามันจะเข้ารับเข้ากับรูหู นะครับไม่ใช่ตรงๆไปแบบตรงๆนะว่าเป็นเบสที่แบบว่ากระแทกเลยนะ เบสกระแทกเบสมันตัวนี้ฟังฮิปฮอปได้ นะครับแต่ก็คุณภาพเสียงมันก็ ด้วยราคาเนี่ยนะเราจะมาหาความธรรมชาติไม่ได้ เรามาหาความธรรมชาติของเสียงยาก แต่ว่าฟังได้ทุกแนวตัวนี้ฟังได้ทุกแนว โอเคต่อไป
ตัวสุดท้ายแล้ว
ตัวสุดท้าย
อือฮึ เออนี่เพิ่งเห็นว่ามันเป็น memory foam เว้ย
อ่า ตัวนี้นะครับ Koss Plug นะครับ ด้วยราคาเท่าไหร่เอ่ย
แทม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 
หกร้อยเก้าสิบเก้าก็ถือว่าแพงที่สุดนะ ตัวเนี้ยนะครับ เฮ้ยพอขึ้นศูนย์บาทนึกว่าขอลดราคา
เอ้ยแต่ตัวนี้เหมือนจะสายสั้นลงเปล่าวะเท่าเดิมแหละ
เท่าเดิมเท่าเดิม
ตกใจ
อ่า
อ่ะ
วิธีการใส่ Memory Foam นะครับ
ต้องบีบก่อน
อ่าบีบบีบก่อน
เพื่อไล่ลม
เหมือนตอนที่คุณไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เขาจะให้คุณใส่ที่กันนั่นหูใช่ไหม
ใช่
อุดหูคุณต้องบีบก่อนแล้วก็ให้บีบอย่างนี้แล้วคุณก็รีบยัดเข้าไป
ถูก
แล้วมันจะไปพองข้างใน
ถูกแต่ก็สนุกดีนะบีบเล่นอะ
อ่า
แต่ถ้ามันบีบแล้วเมื่อคืนล่ะ
ฟิน ไม่คืนก็เสียต้องซื้อใหม่ในนี้มี
<laughs>
spare ให้อีกหนึ่งคู่ซึ่งใหญ่หรือเล็กกว่าวะดูดิ น่าจะเล็กกว่าปะ
น่า เท่ากันพอๆกันเออใหญ่กว่า
เท่ากัน รูใหญ่นะรูเปิดใหญ่กว่านะครับอ่ะโอเค
อ่าโอเคผมบีบก่อน
อ่ะ ทั้งสามรุ่นเนี่ยจุกไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม
ตัวแรกนี่คือเป็น earbud ตัวที่สองเป็นจุกซิลิโคนตัวที่สามเป็น memory foam อ่า
มูลิโฟมโอเคตอนนี้ผมยัดละ
ครับผม
เดี๋ยวนะอันนี้ยัดไม่ทันว่ะรอแป๊บ
อืม ตัวนี้นะครับด้วยสเปคเนี่ยสองตัวแรกเป็นสิบหกโอห์มนะความต้านทาน ตัวนี้ห้าสิบโอห์ม
อ่า
แต่ไม่เป็นไรเรามี DAC ตัวนี้อยู่ละมันขับได้แหละห้าสิบโอห์มอ่ะ
อ่า
แล้วก็ sensitivity หนึ่งร้อยสามก็โอเคอะนะครับเป็นไงบ้างตัวนี้แตกต่างจากตัวที่สองยังไงบ้าง
ตัวนี้โอ้เยอะเยอะอ่ะอันนี้มีมิติ
เยอะเลย อ่า
มีมิติกว่าแต่ผมก็ยังว่าเสียงแหลมยัง ยังไม่ได้จี๊ดจ๊าด
อ่าอ่าอ่าเสียงแหลม
อ่าแต่แต่แต่โอเคมีมิติเลยไม่ไม่อยู่ในปี๊บแล้ว
ไม่ เสียงแหลมไม่เป็นประกายเสียงแหลมยังไม่เป็นประกายตัวนี้ตามตาม character เสียง ก็คือมีเสียงแหลมแต่ว่า กราฟมันจะมาลักษณะเนี้ยตัวเนี้ย จากต่ำนะมาเงี้ยกลางนะมันก็ขึ้นสูงขึ้นมาเงี้ยเหมือนเดิมนะครับแต่พอ พอเสียงเสียงสูงมันก็จะเงี้ยประมาณเนี้ยลงมันจะตอบสนองต่อเสียงสูงไม่เยอะมาก ไม่เยอะมาก ซึ่งเหมาะกับเพลงพวก เพลง อี ดี เอ็ม เพลงล็อกตัวนี้เหมาะไหมผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับตัวสีชมพูอะ ตัวสีชมพูนี่มันเหมือนกับว่า overall เนี่ยฟังเพลงล็อกได้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ย อี ดี เอ็ม เลยเพลงพวก ขาเบส เพลงอะไรนะ เพลง อาร์ แอนด์ บี อะไรพวกเนี้ยได้เลยนะครับ คุณจะลองฟังเพลง อาร์ แอนด์ บี สักเพลงไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
รู้ละมันมันชัดอยู่แล้วอ่ะ
โอเค
เพราะที่ที่เลือกเพลงนี้ไม่ใช่อะไรเพราะมันมีทุกทุกอย่างอยู่ในเพลงเดียว
เนาะ แต่ตัวเนี้ยผม burn มาละสิบชั่วโมงน่าจะโดยประมาณ นะครับทั้งคืนเลยนะส่วนสองตัวนี้ไม่ได้ burn นะครับแต่ว่าก็เสียงไม่น่าจะปะหนีจากนี้เยอะนะครับก็ คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Koss สามรุ่นทีนี้ให้นาดิมสรุปโทนเสียง แนวแนวเสียงรวมๆของ Koss เป็นไงบ้าง
เออผมว่าแม่งแปลกประหลาดนะ
แปลกประหลาด <laughs> คุณ
<laughs> ไม่เพราะว่าผม
คุณจะฟังหูฟังจีนใช่ไหม
ผมฟังแต่เคซั
อ่าพวกนั้นเขาจะเน้นเสียงแหลมแหลมที่เป็นประกาย
แล้วก็แล้วก็ลาเซอร์
แหลมเป็นประกาย อืมแล้วก็มีเบสมีอะไรเขาจะเรียกว่า V shape จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่แสแหลมสูงแล้วก็มีเบสมีอย่างเงี้ยเออแต่หูฟัง Koss อะทรงมันจะมาเป็นประมาณเนี้ย เออแต่มันก็ฟังสบายดีนะ ฟังสบายนะครับ เป็นเรียกว่าสไตล์เสียงคนละแนวแล้วกัน เนาะ อืมนาดีมชอบรุ่นนี้มากที่สุด
อ่าดีสุด
เพราะว่า
ผมว่ามันไม่เป็นปี๊บเออ
ฟังรู้เรื่องมากที่สุด โอเคนะครับสำหรับสามรุ่นเรามาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้ใครสนใจแบบไหนก็สั่งซื้อเลยร้านไหนที่มีขายคุณก็ไปซื้อไม่จำเป็นต้องไปซื้อจากร้านที่ผมซื้อ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนขายของร้านเขา
ใช่
นะครับเราเอามาแนะนำให้ดูกันแล้วกันหรือว่าเขามีแต่ขายร้านนี้วะ
ไม่หรอกมั้ง
distributor
ไม่หรอกคุณก็ไปหาในออนไลน์มีเยอะแยะแหละ
อ๋อมีเยอะแยะ นะครับผมก็ลองดูแล้วกันผมว่าเอามาสำรองไว้เนี่ย ถ้าในราคาเนี่ยโอเคเนี่ยตัวนี้นะผมผมว่าโอเคนะ ในราคาเนี่ยตัวนี้อาจจะแพงไปนิดนะ อาจจะแพงไปนิดนึงนะครับโอเค แล้วก็ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบอึดอัดก็ใส่ก็อยากใส่ใส่ได้แต่เสียงมันก็จะแบนๆแห้งๆหน่อย นะครับผมโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ